You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw.
โอเค สวัสดีครับ ผมแตมเมอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Play Broken Lens นะครับผม ในมินิเกมที่มีชื่อว่า ที เอ็น ที Tag นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้ครับเรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ ที เอ็น ที Tag ให้คุณผู้ชมได้ไปเล่นกันเลยนะครับผม นะฮะ คลิปก็เซิร์ฟเวอร์นี้มีนานแล้วนะฮะ น่าจะสนุกกันพอตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ก่อนนี่ฮะ spawn ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งก่อนเลยนะครับว่าอัดไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปมัน fail ตรงที่ว่าผมโทรคุยกับในกลุ่มเพื่อนไปนี่ฮะ นะฮะ โทรคุยกับกลุ่มเพื่อนไปห้าคนนะมันก็โวกเวกโวยวายนะ ก็จะเอาคลิปลงนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเสียง อ้าว มันไม่มีเสียงนะ ก็เพราะว่าใช้แอปอัดอันเนี้ยเวลาโทรมันจะอัดไม่ได้นะฮะ นี่ก็ fail เลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มาอัดคนเดียวก็ได้นะครับผม อืม นะครับผม ก็ลบลบแชทไปก่อนนะครับ พอเลิกเพิ่งเลิกโทรมาเมื่อกี้ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เซิร์ฟเวอร์นี้นะผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ ที เอ็น ที Tag นะผมเดี๋ยว ไอ พี address ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะผมพร้อมกับพอร์ตนะฮะ ก็มินิเกมนี้นะผมเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลย เขาจะเป็นของ Broken Lens จะมีหลายมินิเกมนะผม แต่อันนี้เป็นมินิเกม ที เอ็น ที Tag นะผมเรามาดูกันนะฮะว่าเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็เข้ากันไปตรงนี้เลยนะฮะ เข้าไปจะขึ้นว่า done นะผมแล้วก็เราก็จะเกิดมาในตรงนี้นะครับผม อืม รอสักครู่นะฮะ แล้วก็เดินเล่นปลากลัวไปอะไรก่อนก็ได้นะครับผม <laughs> เสียงใครมาตัดเหล็กอะไรแถวนี้มะเนี่ย อืม ก็เรามาเริ่มเริ่มซีรีส์ใหม่กันเลยนะผม ซึ่งพวกเล่น add-on พวก map ผมก็จะขอไม่รีวิวแล้วกันแล้วนะครับผม เพราะว่ามันรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนรับชมนะผม คือไม่ท้อเท่าไหร่ แต่เพราะว่าผมไม่อยากทำคลิปให้มันแบบว่าคนดูต้องการดูอะไร เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเสาะหาไปเรื่อยๆนะผม ซึ่งมินิเกมนี้นะผม ผมก็เอามาจากเพื่อนผมนะครับผม ที จี เอส นะฮะ อืม คงรู้จักกันแล้วใช่ไหมฮะ ที่ตรงช่องของผมที่ผมตั้งไว้ตรงโมดูนะฮะ ที จี เอส Game นะครับผม เพื่อนผมเองนะฮะ เขาก็รีวิวเซิร์ฟเวอร์ผมก็ขอเอามารีวิวส่งๆมั่งนะฮะ อืม นะครับ มินิเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะผมเกิดมาแล้วก็ต้องวิ่งหนีนะฮะ คนที่เขาได้รับระเบิดเขาก็ต้องวิ่งไล่แปะคนอื่นนะครับผม เราก็อย่าให้โดนระเบิดแปะนะฮะ เขาจะมีเวลาขึ้นนะฮะ ทางด้าน ทางด้านขวามือล่างของเรานะครับผม เวลาที่จะระเบิดนะฮะ ตอนนี้คนที่ได้ระเบิดไปอยู่ที่มือนะผม พอเนี่ยไอเห็นไหมไอสิบเก้าวิ พอมันหมดเวลาปุ๊บเขาก็จะระเบิดนะฮะ แล้วเขาก็จะตาย ซึ่งวิธีที่จะไม่ให้เราตายเราก็ต้องไปแปะคนอื่นนะฮะ อืม ไหน หนีก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมเปิดกราฟิกไว้นะครับ ผมก็อาจจะลองแหลกๆนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ว่าเอาไว้ให้คนดูแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ผมเป็น โอ้ ไม่นะ ผมเป็นนะฮะ เฮ้ย ผมต้องรีบแปะ เห็นไหม เราต้องรีบแปะคนอื่นนะฮะ นะฮะ เราต้องรีบแปะคนอื่นนะฮะ อ่า นะฮะ เราต้องแปะคนอื่นเห็นไหมฮะ พอเขาระเบิดเราก็จะได้ตังค์นะครับผม นะฮะ เห็นไหมเมื่อกี้ผมโดนระเบิดแปะนะฮะ ถ้าผม ถ้าผมรอให้หมดเวลาผมก็ต้องตายนะครับผมก็ต้องโดนระเบิดนะ ซึ่งมันก็เป็นมินิเกมที่ควรเอามาเล่นกับเพื่อนนะครับผม เล่นกันโทรกันหลายคนนะฮะ สนุกกันเลยทีเดียว โอ้ my god แม่สาวน้อย หนีสิ ไม่นะ ไม่นะ โอ้ นะฮะ ผมระเบิดนะฮะ พอเราตายเราก็จะมาเกิดที่นี่นะครับผม แล้วก็จะกดเล่นต่อหรือจะกดอันนี้ก็ได้นะผมนะ แล้วก็นี่ฮะ อันนี้ผมกดมาดูนะฮะ แล้วก็อะไรวะ งง งง <laughs> ก็คือเอามาเล่นกับเพื่อนได้นะผมมินิเกมนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวจะกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะครับผม อ้าว กลับล็อบบี้เด็ก L O B B Y นั่นแน่ นะครับผม ก็สำหรับมินิเกมนี้นะครับผม ใครที่สนใจจะเอาไปเล่นนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ทางใต้คลิปนะครับผมจะทิ้ง ไอ พี และพอร์ตไว้ให้นะผมก็ขอขอบคุณที่ดูกันมาถึงเท่านี้นะผม แล้วเจอกันใหม่ในมินิเกมหรือเซิร์ฟหน้านะครับผม ใครที่ต้องการให้โปรโมทเซิร์ฟเวอร์ โปรโมท channel ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผม ราคาเป็นกันเองนะครับผม สวัสดีครับ